สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้เราก็มาดูวิธีการทำ ป้ายชื่อหมาแมวนะครับ ก็คือป้ายที่ห้อยคอ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ให้แบบว่า มีชื่อแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดไว้ด้วยเวลาแมวหายก็จะได้โทรตามเจ้าของได้ด้วยนะครับ ก็คืออย่างที่เราเคย ครั้งตัว ตัวที่ครั้งก่อนเพิ่งทำกันไปนะครับ ก็คือเป็นป้ายติดหน้าห้องนะครับ มันก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยที่เขาชอบแบบว่าทำป้ายไปติดหน้าหน้าห้องนะครับ แต่ก็เป็นอีกวงการหนึ่งเรียกว่า เราก็สามารถจะเพิ่มลูกค้าได้จากเราที่เรามีเครื่องเลเซอร์อยู่ เราก็ยิงออกมาเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือเหมือนเดียวกันเลย แต่ว่าเราเปลี่ยนตลาดเป็นตลาดแบบพวก คนรักสัตว์นะครับเขาก็จะทำเป็นป้ายชื่อ นะครับ เราก็อาจจะทำเป็นเป็นป้ายลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยิงเลเซอร์เป็นลายเป็นชื่อเลยกับเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งมันจะไม่ลอกเวลาโดนน้ำโดนอะไรมันจะไม่ลอกนะครับ มันก็เป็นผลดีนะครับ เดี๋ยว ผมเอา import รูปตัวอย่างมาก่อน ผมจะใช้จากตัวนี้นะครับ ก็ไปทำเป็น เอาโปรแกรม Blender ทำเป็น รูปภาพมาให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เป็นป้ายชื่อหมาแมว ซึ่งเราจะตัดอะคริลิกเป็น เป็นชิ้นสีดำก่อน แล้วก็ทำเป็นชิ้นสีเป็นรูปหน้าแมวเนี่ยแปะลงไปนะครับทำเป็นแบบสำเร็จอย่างนี้ไว้ให้ลูกค้าเลือกนะครับ เสร็จแล้วพอลูกค้า จะเอาสีอะไรใช่ไหมครับ อย่างเช่นเขาจะเอาสีเหลืองแล้วก็เอาสีเหลืองมาแล้วค่อยมายิง มายิงตัวอักษรเข้าไปด้วยเลเซอร์อีกทีนึงนะครับทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็คือวิธีการทำนี่เราก็จะวาดเริ่มต้นจาก จากการวาดวงกลมก่อนนะครับ วาดวงวงวาดวงกลมเอาประมาณสัก ยี่สิบห้ามิลนะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการบี้ลงนะครับ ก็คือ convert to curve ก่อน นะ convert to curve เสร็จแล้วเราทำให้เหมือนกับเป็น หน้าแมวนะครับ ก็คือเราบี้ลงก่อน อ่ะบี้ลงเสร็จแล้ว ตรงท้ายเนี่ยเราจะ ขยายแก้มมันให้กว้างขึ้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะตัวเหมือนกับหน้าแมวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกว้างเกินไปหรือเปล่า อืมเรากลับกะโดยประมาณนะครับ อันนี้ย่อลงอีกนิดหนึ่งอ่า เรียบร้อย ผมจะได้ประมาณนี้ นะครับ เป็นหน้า เป็นหน้าแมวนะครับ แล้วก็เราจะทำหูนะครับ เราใช้เครื่องมือ Polygon tool นะครับ เราก็เลื่อนเป็นแบบสาม สามด้านพอนะครับ แล้วเราก็ทำการ arrange และ convert to curve นะครับ ตอนนี้เขาก็จะกลายเป็นเส้น curve แล้ว จาก Polygon ก็กลายเป็นเส้น curve ใช่ไหมครับ เราก็ทำการลบ node สาม node กลางออกนะครับ แล้วก็ทำการ Windows Docker Fillet Scallop Chamfer แล้วก็เลือกสักประมาณสัก หนึ่งมิลนะครับ มาดูดูความโค้งโอเคไหมนะครับ แล้วก็ ถ้าความโค้งนี้โอเคเราก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นเป็นหูแมวนะครับ หูแมวทีนี้เราก็ มาเอาเอาหูแมวเนี่ยมาแปะ มาแปะไว้ที่ หูสองด้านของแมวนะครับ อ่าทีนี้เราจะให้ให้มันแบบว่า มี องศาที่ตรงกันเนี่ยเราก็ตรงนี้กลับกระจกแล้วเลื่อนเลื่อนไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกรุ๊ปมันนะครับกรุ๊ปพอกรุ๊ปเสร็จ เรามาจับจับกรุ๊ปไว้แล้วก็จับอันนี้สุดท้ายนะครับแล้วก็ตั้ง center มันก็จะได้สมดุลกันทั้งสองฝั่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะมาแบบว่ามีการแบบว่าปรับแก้นิดนึงให้ให้ตัวนี้มันนูนขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆมาลองปรับดูว่ามันสามารถจะปรับได้ยังไงบ้างนะครับ เราอาจจะลองลบหนวดดูนะครับ อ่าลบหนวดดูปุ๊บ มันโค้งมันโค้งสวยขึ้นนะครับ เราก็ลองลบดู อ่า น่าอย่างนี้นะครับดูสวยขึ้นนะครับอาจจะทำให้หูแบบกลางขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะให้เขาเป็นสมมาตรแขนเท่า เวลาหมุนด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะได้หมุนตามเพื่อนสมาชิกก็สามารถสามารถจะปรับใบหูให้เขาแบบว่าโค้งโค้งเว้าไปตามที่เราต้องการอาจจะเป็นตัวหนึ่งหูแหลมตัวหนึ่งหูทู่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้แยกก่อน เก็บหูไว้เราก็ใช้หูนี้นะครับ หูนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมก็คือตั้งศูนย์โดยการสองอันเชื่อมกันก่อนนะเชื่อมกันแล้วก็มาจับหน้า จับหน้าแล้วก็ตั้ง center นะครับหูตรงฝั่งก็จะ สมดุลถูกต้องนะครับต่อไปเราก็วาดหนวดนะครับวาดหนวดขึ้นมาเป็น เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแท่งๆ แล้วก็ดึงมุมให้หมุนโค้งนะครับ แล้วผมก็จะ เลื่อนนิดนึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ หมุนนี้ให้เป็นสามให้เป็นสามหนวด อืมสามหนวดอย่างนี้นะครับ อืมเราก็มากะดูว่าเออหนวดเนี่ยจะประมาณสัก ขนาดนี้ดีไหมถ้าเราก็ทำการ copy กลับกระจกมาไว้อีกฝั่งหนึ่งแต่เราต้องการให้สมดุลเราก็เชื่อม แล้วก็จับหน้าไว้ทำการตั้ง center หนวดสองฝั่งก็จะพอดีกันเป๊ะๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำเส้นนะครับอันดับแรกเราก็ต้องทำการเชื่อมหูกับตัวไว้ก่อนนะครับ เวทเชื่อมกันเห็นไหมครับมันก็เป็นหน้าแมวแล้ว ซึ่งทรงหน้าแมวนี่จะไม่เหมือนกับทรงนี้เพื่อนสมาชิกดูตรงนี้มันจะหูกว้างกว่ากลางกว่าเพื่อนสมาชิกก็ออกแบบออกแบบนะครับแล้วก็ ดูให้หูมันแบบว่ามีมีหูตกมั่งหูมนมั่งอะไรเนี่ยทำเป็นหลายๆแบบให้ให้ ให้คนเขาสามารถจะเลือกกันได้นะครับทีนี้เราก็จะมาขยายเส้นนี้ให้ใหญ่กับเท่ากับหนวดของเขานะครับ เราก็มาเพิ่มเพิ่มขนาดนะนี่ใหญ่เกินใหญ่เกินไป ขนาดนี้พอไหมเล็กกว่านี้นิดนึงได้ไหม อ่ะดูมาแล้วก็ใหญ่ต้องใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง เอาสักหนึ่งมิล โอเคเราได้แล้วหนึ่งมิล ทีนี้เราก็แปลงเส้นให้กลายเป็น object นะครับ ตอนนี้เส้นมันเป็น outline อยู่ เห็นจะเห็นว่า node มาอยู่ตรงกลางเส้นเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูผลของการแปลงเส้นเป็น object นะครับ arrange แล้วก็ convert outline to object ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นแบบอย่างนี้เลยหยักๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะดูว่า node มีซ้อนกันเยอะเราจะ reduce node ดูนิดนึงนะครับ ขณะที่ reduce นี่ก็ต้องระวังอย่าให้มันผิดรูป หรือบางครั้งเราอาจจะใช้เทคนิคนี้ในการเปลี่ยนรูปให้มันดูแบบไม่เหมือนกับอันเดิมนะครับ ทีนี้พอเราได้แล้วเราก็ทำการเชื่อม เชื่อมทั้งหมดให้กลายเป็นชิ้นเดียวกัน เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกก็จะได้เส้นตัด เอาไปตัดอะคริลิกสติกเกอร์เอาไปตัดอะคริลิกสีเหลืองนะครับ หรือว่าจะเอาตัวนี้เป็นตัวขุดก็ได้ เป็นตัวเจาะขุดเข้าไปนะครับ บนแผ่นอะคริลิก แต่ว่าถ้าถ้ามันดูแบบเป็นเป็นสองชั้น ผมว่ามันจะได้ราคากว่านะครับทำเป็นทำเป็นเหมือนสองชั้นอย่างเงี้ย มันจะได้ราคากว่า แต่ถ้าเราเป็นขุดเป็นแบนๆแล้วขุดลงไป มันก็จะมีอีกเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะไม่เท่ากัน เพราะว่างานอย่างนี้มันก็จะดูแบบเป็นสองชั้น แล้วมันก็จะดูปราณีตกว่า เวลาเราเรียกราคาเราจะได้เรียกราคาได้เยอะหน่อยนะครับ ไม่งั้นถ้าถ้าทำเป็นแบนๆแผ่นเดียวนี่มันก็จะดูไม่ค่อยมีค่านะครับ อันนี้เราก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สมาชิกจะคิดดีไซน์เอานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะนูนขึ้นมา มันจะดูสวยนะครับ แล้วก็มาสลักชื่อเข้าไปนะครับ ทีนี้เราได้ตัวนี้มาแล้ว ทีนี้เราก็ต้องทำทำหูบัวเหมือนผ้าเลย เหมือนกรอบผ้าเลย เราใช้เทคนิคนี้เลยครับ ขึ้นกรอบกรอบผ้าวะ <laughs> ตามแบบที่เลยดูว่ามันได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเส้นมันจะเสีย แต่ก็ใกล้เคียงนะ ผมว่านะ เดี๋ยวดู ดูขนาดนิดนึงนะครับอืม contour เองก็ได้ ไม่ต้องไปใช้ ไม่ต้องใช้กรอบผ้าก็ได้ เอ้า ได้แล้วนี่นา <laughs> จริงไหมอันนี้เห็นไหมพอผมยกอันนี้ออกปุ๊บ เห็นเลยเส้นที่ที่เราได้กรอบที่เราทำกรอบผ้ามานะครับ ทีนี้เราได้เส้นนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาลบไอ้เส้นข้างในออกออกนะครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นเส้นดำๆอย่างนี้ เราก็จะลบไปด้านในออกนะเพื่อให้มันเป็นพื้นเดียวกัน เราก็ select เฉพาะโหนดข้างในไอ้แผ่นข้างในอย่างเดียวนะครับ ค่อยๆลบมันลบมันจนหมดหมดเห็นไหมครับ มันก็จะได้เป็นหน้าดำแล้วก็ตัวนี้ก็เอาเป็นเป็นแผ่นที่ติดหรือจะขุดก็แล้วแต่เรานะครับ เข้าไปปุ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็ได้โครงสร้างของเส้นละซึ่งซึ่งดูแมวตัวนี้นะครับตัวนี้ดูแล้วเป็นคนละพันเลย เพราะตรงนี้จะหน้ากว้างกว่า ตัวนี้จะหน้าแคบแล้วทีนี้เพื่อนสมาชิกก็ลองไปลองทำดูแบบว่าได้แมวแบบหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้นะครับ ทีนี้เราก็มาติดหูบัวนะครับ ก็คือตรงนี้หูบัวเหมือนเหมือนพระเครื่องเลย เราเรียกหูบัวขึ้นมาปุ๊บเราก็มากะก็เอาอยัางไงดีว่าให้หูบัวมันพอดีพอดีกับตัวตัวแม่แบบหน่อย สักขนาดนี้เอาตัวนี้แล้วกัน ผมมันกรุ๊ปก่อนแล้วผมก็ ลบไปตัวที่ไม่เอาออก อ่าแล้วผมก็ใช้ตัวนี้เชื่อมเข้าไปกับแผ่นหลังนะครับ ทำการเวทเชื่อมกันเชื่อมเสร็จแล้วก็เจาะรู เป็นรูแขวนห่วงพระนะครับ แต่อันนี้ใช้เป็นป้ายชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ เซตนะครับเซตตัวที่จะเอาไปยิงนะครับแล้วก็ เอาไปใช้ได้แบบ เรียกว่า เยอะแยะหลายๆรูปแบบ ลองก็ไปลองไปคิดค้นกันดูนะครับใช้เทคนิคการวาดของผมแบบนี้แล้วก็ใช้เทคนิคเดิมที่ที่แบบว่าถ้าสมมติว่าเราทำเลี่ยมพระเนี่ยเราก็มีรู้รู้จักวิธีการทำหูบัวเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างนี้แค่นี้ก็สามารถจะ รับงานปริ้นไม่ใช่ปริ้นยิงเลเซอร์รายชื่อหมาแมวได้นะครับ ลองทำกันดูครับติดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามนะครับขอบคุณครับ